หยุดก่อนครับอย่าเพิ่งเลื่อนหนีไปไหนสำหรับใครนะครับที่คิดจะสักยันต์5แถว คุณไม่ควรพลาดคลิปนี้ หรือว่าใครนะครับที่สักยันต์5แถวไปแล้ว ยิ่งไม่ควรพลาดคลิปนี้เข้าไปใหญ่เลยนะครับ วันนี้ครับผมมีเรื่องราวดีๆจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมมูเตลูนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปเกือบ2เดือน วันนี้นะครับมาพร้อมฉากใหม่แล้วก็ผมทรงใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของยันต์ 5แถว เป็นยันที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมจะมาบอกถึงเรื่องพุทธคุณของยันต์ 5แถวว่ามันมีข้อดีอะไร และวันนี้ผมมีคำเตือนที่จะมาบอกเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับผมรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมสักเล็กน้อยก่อนนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ ยันต์ 5แถวเป็นยันที่ไม่มีการสักตายตัวและมีหลายรูปแบบแล้วแต่ละสำนักแล้วแต่อาจารย์ว่าจะสักออกมาในรูปแบบไหนและก็มีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปแต่อย่างน้อยๆการสักยันต์ 5แถวนั้นจะต้องมีอักขระเรียงซ้อนกันอยู่5แถวด้วยกัน ซึ่งบางสำนักนะครับก็จะมีการใส่ยันสาริกาลงไปหรือว่าใส่ยันจิ้งจกลงไปด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วยันต์ 5แถวแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยจะมีแต่อักขระล้วนๆนั่นเอง ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าที่ยันต์ 5แถวเนี่ยมีชื่อเสียงและได้รับความนิยมจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นเพราะว่าอาจารย์หนูกันภัยนั่นเองนะครับที่ทำการสักยันต์ 5แถวให้กับแองเจลิน่าโจลี่ดาราสาวระดับฮอลลีวูดนั่นเองนะครับ ยันต์ 5แถวถือเป็นยันที่มีความเข้มขลังและมีอานุภาพมากมายหลายด้านทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายต่างๆและมีทั้งโภคทรัพย์มีทั้งเสน่ห์เมตตามหานิยมกันเสนียดจันไรและกันคุณไสยได้อีกด้วยถือว่าเป็นอีกยันหนึ่งที่ครอบจักรวาลเลยทีเดียว นั่นแหละครับก็คือข้อดีหรือพุทธคุณของยันต์ 5แถวนะครับที่เรียกได้ว่ามีอานุภาพครอบจักรวาลเลยก็ว่าได้อีกทั้งยังเป็นยันที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะครับทำให้ผู้ที่ชื่นชอบในการสักยันเนี่ยอยากได้ติดเนื้อติดตัวเอาไว้แต่ถ้าหากว่าเราจะไปสักกับอาจารย์หนูนะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันดีอยู่ว่าราคามันค่อนข้างสูงเลยนะครับเลยทำให้คนที่อยากได้ยันต์ 5แถวเนี่ยนะครับไปสรรหาสำนักต่างๆเพื่อที่จะรับการสักกันแต่จริงๆแล้วมันมีเรื่องที่แย่กว่านั้นนะครับ ทุกคนเคยเห็นยันต์ 5แถวรูปนี้กันไหมครับ ถ้าหากว่าเราเข้าไปค้นหารูปภาพของยันต์ 5แถวใน Google เนี่ยคุณจะเจอรูปนี้เป็นรูปแรกๆเลยนะครับและผมก็มองว่ารูปนี้เนี่ยมันเป็นรูปที่ค่อนข้างจะชัดเจนและสามารถนำไปลอกลายเพื่อที่จะทำการสักกันเองได้ง่ายๆนะครับผมซึ่งพอผมเห็นรูปนี้แล้วเนี่ยผมก็รู้สึกเอะใจขึ้นมานะครับว่าไอ้อักขระที่มันอยู่ในนี้เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าผมเลยทำการเอารูปนี้นะครับส่งไปถามกับอาจารย์เป็ดสีคล้ายนั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ผมคอยปรึกษาเรื่องราวต่างๆอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งอาจารย์เป็ดเนี่ยนะครับก็ได้ให้ข้อมูลมาดังนี้นะครับ สำหรับยันต์ 5 แถวอันนี้นะครับที่เราสามารถพบได้ในหน้าแรกของ Google เนี่ยนะครับผมอาจารย์เป็ดได้บอกเอาไว้ว่านะครับ บรรทัดแรกอ่านว่า นะ โม บุญ ยะ ลิ ตะ อิ ซึ่งบรรทัดนี้เนี่ยนะครับ ผิด ไม่มีความหมายนะครับผมส่วนบรรทัดที่2นะครับเป็นคำว่า อิ ติ โส ภะ คะ วา พุท โธ ละ ซึ่งบรรทัดที่2เนี่ยนะครับก็ผิดอีกเหมือนกันส่วนบรรทัดที่3นะครับ นะ โม พุท ธา ยะ ภะ คะ วา ซึ่งบรรทัดนี้นะครับถูกต้อง นะครับมีความหมายนะครับ ส่วนบรรทัดที่4เป็นคำว่า สุ คะ โต อะ ละ หัง อุ ตะ ระ ซึ่งบรรทัดนี้ก็ผิดอีกเหมือนกันนะครับ และบรรทัดสุดท้ายนะครับผม ติ อะ บะ จะนี่ผมอ่านไปผมยังจะขำเลยนะครับ คะ อะ คะ จะ อะ ผิดอีกนะครับผมซึ่งบรรทัดนี้ก็ผิดไหนใครที่เอายันนี้ก๊อปไปสักเองเอายันนี้จากอินเทอร์เน็ตจาก Google แล้วไปลอกลายสักเองยอมรับมาซะดีๆนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมเป็นห่วงมากๆเพราะว่ามันมีเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ไปเอารูปยันลายยันอักขระต่างๆนะครับผมจากในอินเทอร์เน็ตไปสักกันเองแล้วดูความหมายดูอันที่มันออกมาสิครับ มันไม่โอเคเลยใช่ไหมครับผมถึงพยายามจะเตือนพยายามจะบอกทุกคนนะครับผมว่าอย่าไปทำแบบนั้นเด็ดขาดเลยนะครับ ส่วนยันต์5แถวของอาจารย์เป็ดสีคล้ายเนี่ยนะครับท่านจะใช้เป็นคาถาบารมี30ทัศนั่นเองซึ่งคาถาเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวและมีคำแปลของแต่ละบรรทัดมาให้ด้วยเดี๋ยวผมจะต้องขออนุญาตอ่านให้เพื่อนๆฟังนะครับผมซึ่งบรรทัดแรกเนี่ยนะครับจะใช้คาถาว่าอิติปาระมิตาติงสาแปลว่าขออำนาจแห่งบารมี30ทัศบรรทัดที่2นะครับอิติสัพพัญญูมาคตาแปลว่าขออำนาจแห่งพระสัพพัญญูบรรทัดที่3นะครับอิติโพธิมนุปปัตโตแปลว่าขออำนาจแห่งพระโพธิญาณบรรทัดที่4นะครับอิติปิโสจะเตนะโมแปลว่าด้วยอำนาจแห่งคำขอทั้งหมดนี้ขอนอบน้อมแด่พระผู้เป็นเจ้านะครับส่วนบรรทัดที่5เนี่ยนะครับมันเป็นความลับของสำนักซึ่งเขาจะไม่บอกกันนะครับผมใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงใช้คาถาว่าอะไรลองไปที่สำนักอาจารย์เป็ดสีคล้ายดูนะครับหรือว่าแต่ละสำนักเนี่ยก็อาจจะใช้คาถาอื่นๆซึ่งมันจะออกมาไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอย่าไปยึดติดนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของยันต์ 5 แถวจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเป็นยันที่น่าเป็นห่วงยันหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าในสมัยนี้เนี่ยได้มีการดัดแปลงปรับแต่งต่างๆมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะใส่ตัวนู้นตัวนี้ลงไปในอักขระเลขยันต์ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าคนที่ดัดแปลงลงไปเนี่ยมีความรู้มากน้อยขนาดไหนนะครับผมอันนี้เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยศึกษาให้ดีๆนะครับว่าสำนักนั้นอาจารย์นั้นๆเนี่ยมีความรู้มากน้อยขนาดไหนนะครับของจริงย่อมอยู่คู่กับคนจริงนะครับผมก็อย่างที่ผมว่าไว้แล้วครับทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้โมมูเตลูช่องกูคูที่สายโมไม่ควรพลาดขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปต่อไปนะครับผมแล้วไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายครับ